ต้นน้อยๆแต่ว่า โอ้สองต้นสองต้น
กระต๊อบน้อยด้วย
อ๋อ
เดี๋ยวนะ
เตียงน่ะไอ้โต๊ะโต๊ะแค่น่ะนะ
แซ่บแซ่บไปหน่อย
อ่ะแบ่งกันเด้อนั่นเด้อทางผุนน่ะ
เฮ้ยเนาะหอมก
อันนี้เด้อ่ะไอ้หลานน้องสะใภ้คือกันนั่น
ลุ่มๆเนาะ เออ
แม่น้องด้าซิมเบิ้ง
โอ้แซ่บแซ่บ
โอ้น้องชุไพเอ้ยทั้งสองคนนี่ก็เบิ่งนี่ช่วงสิมักอยู่เบิ่ง
อ่ะ
บ่
แบบบ่บ่ค่อยมักปานใด
แบบสุกเลยเนี่ยแบบสุกเลย
แบบบัด
บ่ได้คือเขาซื้อ
อุ้ย
คือ
มานั่นไหน
มาตอนพี่ต่ออันนี้เฮามาตอนเช้ามันยังแข็งๆอยู่นี่มันนิ่มไหมมันในรถ
ไปเฮือนเบาสิงบ่ อ่า
อ่ะเขียดเคี้ยว
เบาสิงมันปุ๊บบ่ไหวเด้บ่ไหวเด้เราอ่ะ
เมาเมาดี
อืม
เอามาดิ
เมื่อแต่ทายว่าต้องกินดอกด้า
เออเบิ่งอยู่ว่า
<laughs>
ผู้ใดเขาเขากินหมดก่อนแล้วมันแสบเขาก็กินแล้วพวกเขากินเนาะ
ว่าสิเดือจักตอนเนาะว่า
แล้วก็จะกินเพื่ออะไร
วันนี้เบิ่งคือได้หลายลูกอยู่นะก็ได้
เฮ้ยบ่ว่าบ่
บ่ เพิ่นก็สิคิดว่าเจ้ากินรสอันแกข่อยสิเอาเป็นหน่วย
เออ เออ
ไม่ฮู้ทันอีกแล้วว่าจ้ะ
ใช้บาทนี่บาทนี้คือมาเพิ่มอีก
จวดๆมาแท้
เนาะเอาสบายดีสามี
สวัสดี
โดยเนาะพูดมาเพิ่มอีกแล้วสองคันพี่น้องเอ้ยแม่นบละบัดนี่อ่าคันคันดำยัดมาต่างหากเนาะ
มาตรงไหน
เอาพี่น้องเอ้ยอ่าเปิดภาพขึ้นมาในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะกะอยู่หน้าบ้านหน้าเฮือนน้องด้าเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อหัวเขียวคอยแน่บ่เจ็ดเห็นบ่รถคอยนะผู้ซอดอยู่ผู้จอดอยู่เดินผู้เขาเฮ็ดเฮ้ย
ดิยังจอดหาหมูซั่นน่ะเข้าป่าไปรีบๆว่ะ
แม่น เนาะถ้าว่าบ่จอดอ่าถ้าบ่แซนก็ดีนะชอดบนเอ่อดินเก่าเพิ่นพุ่นแหล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตั้งแต่ซื้อที่ดินใหม่นี่บ่ต้ายังบ่ได้เคยเข้ามาในเครือใดพี่น้องเนาะ <laughs> เอาจังใดก็
หากะฮู้
อ่าขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวตาบ้านเฮาคือเก่าเนาะวันนี้ก็มาหาน้องด้าเพิ่นก็พอดีว่ามีทางผู้ใหญ่เพิ่นมาหาเนาะอ่าเอื้อยเมว่าซั่น
เอ้ยเมย์
อ่า
เอ้ยเมย์กับน้องเมย์เด้อนี่
มีกับน้องเมย์เนาะสบายดี
เด้อเนาะสบายดีสบายดีทางนี้
เออ
อ่าค่อยนะคิดว่าฝุ่นอยู่บนเก่าผู้ผู้ฉันค่อยกบเสียถอดตา
มีแฮงจอดหาซุมเจ้าว่าซั่นตัดลงพุ่นแล้ว
คือบ่เห็นเข้าไปจักเทื่อว่ะ
แล้วค่อยทำหน้าที่เป็นสะพานบุญให้กับเอื้อยแล้วชื่อ
เออค่อยตั้งแต่ชื่อนี่คนบ่รู้จักเลยว่าอยู่นี่
ยังบ่ทันได้เข้ามาติ
ว่าตอน เหลตอนชื่อตอนยังก็บ่ได้เข้ามาเนาะเออสบายดีเด้อโอ้น้องด้าได้บ่มอนี้สบายดีเนาะเออได้บ่มอนี่
เออเราสบายดี
โดยสบายดี
สบายดี
ไอ้จังไดล่ะเครื่องของมาดิผ้าหอบกันหอบลงแล้วมาลูกมาลงมาเอา
อืมผู้ใดอยากได้ไปคนเองเด้อผู้ใดอยากได้เด้อ
แม่
อ่าผู้ใดบ่กล้าคนนี่เพิ่นเอาเมื่อได้เด้อ
ผล เครื่องเกียรเขียวหลายก็หมู่
เออว่าเด้
มา
มาลงมาแม่
ห้วยบ่าวชาลีเอาอยู่บ่แนวจับเจ้าหรือว่าธนัดอันนั้นบ่ แนวจับไอ้กล้อง
ปุ๊บปั๊บได้ข่อย
เออมีมีอยู่เนาะ
เหมาะดีบัด
มีอยู่แต่ว่าเอาเนาะ
เนาะบ่ทันเลย
มันคือบ่จอดท่าว่าเจนมันพุ่นแล้วเฮาดินเก่าแล้ว จะไปจอดท่าหมู่ยันอีกมันไง
ไปบ่ได้ดอก
กำลังกำลังกำลังสิว่า
ไปบ่ได้
กำลังสิว่ารถเพิ่นค่าว่ะ
ว่าข่อยคิดว่าเจ้าไปห้วยรถได้น่ะ
บ่
แล้ว
กำลังสิว่าฮึรถเบาแสนค่าบ่ว่ะ
ตามาเลยเพิ่นแลนเบาตาเพิ่นแลนกายอ้าวเลิศไหลอ้อยบ่
เออรถอะไรอ้อย
จนคิดว่ารถไหลอ้อยดิ
เราเคยกินอยู่บ่นี่
มาโดนๆเทื่อมานี่เนาะเอ้ยเนาะ
มี
แม่นก็เลยเอามาให้คุ้มกันยังว่ากันรถกันรถสิบล้อก็เต็มยังเหลืออยู่อีกเนี่ยนะ
ปักมือเลยน่ะ
เป็นได้น่ะ
โอ้ย
โยของเห็นนะตัวเป็นน้ำโดดคุบรถเนาะ
ดีนะแต่ว่า
ขอยคิดว่ามีได้
เออ
เก่ง
เรียกของมากไป
เออขอยคิดว่ามีเนาะ
ที่อ่ะ อ่า มันยังมาหมักเขียบพลังเลยเนาะ
อันนี้ต้นไม้ แม่น
อ่า
ภูเขาได้หรือภูเขาไฟ
เนาะ
ภูเขาไฟ
ภูเขาไฟกับบ่ภูเขาไฟมันก็มี
โอ้โอ้ยบ่ใช่โอ้ยฮ้อนเด้
ฮ้อนบ่
ฮ้อน ภูเขาไฟเนาะ
เดี๋ยวฮ้อนแล้วเนาะ
เออ
บ่เวียดกูได้บ่ตากินยังนะ บ่เห็นเราแนวสุดทางเด้ เราว่าได้หิวกันได้หิวกับพอใจ
บ่อ่ากำลังว่าอยู่ได้กำลังว่าเฮ็ดอ้อมๆแอมได้นี่
โอ้ยข่อยข่อยอันเด็ดปักมือก่อน ไม้ไม่ได้หมากนี่หมากกันปักมือนี่
บ่บ่ยอมเลยที่บ่ใช่
ไม้ไม่ได้หมากนี่ปักมือเลย ยึกดีเนาะ
มันขุดอีก
อ่ะยุ่นขึ้นอยู่บ่ชิด นักเนาะ
อืม
ปุ๊บน้องด้า
ให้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 เพิ่นขึ้นยก มาเอาลูกมายกไป
โชมโชมทอดไข่
มือรถเลย
โอ้โหผักสะอม
ผักคะ
ผักคะบัก ผักเน่าบ้านเฮา บางคนเอิ้นผักเน่า โอ้ได้ดินใหม่อยู่นี่เนาะแม่น้องด้านี่ โอ้ยบอกบอกข้าวบอกข้าวแท้ได้ดินใหม่กะ เนาะคุยดิแม่น้องด้านี่ <laughs>
มารอบเดียวคุ้มเลย
มาให้หน้าโดน
ต้นไม้เว้ยมาแต่ไทยพุ่นบ่จักบ่เอ้ย
ฮะ
มาแต่ไทยพุ่นบ่
แม่นหนีมาต้นไม้มาบ่หมดได้หนียังอีกสิบกว่าต้นเนาะ
โอ้
ยังอีกสิบกว่าต้นเต็มก่อน
ที่แล้วเป็นมา
เด้มาแวะเรื่อยดอกน้องได้บัดที่นี่
อยู่อยู่ไทยเพิ่นขายเบี้ยนั่นใดครับนี่
ต้น
แล้วแต่ขนาด
เออ
แล้วแต่การ
ว่าอยู่ลาวนี่ค่อนข้างที่ว่าแพงอยู่เด้ต้นกอกต้นกล้วยแม่นเบิดเอาไว้พูดเบิด
ต้นไม้เอาไว้ทั้งลานนะลูกเด้อ
โอ้จักต้นหยังโตต้นยา
ต้นหมากต้นหมาก
ผมแม่บ่เสีย
มันก็
อยู่ใน
ต้นหมาก
อยู่ในก็จัดเต็มเลย
เนาะ
โอ้ย
หรือกี่นี่
เอาพี่ต้อว่าแม่เทศรองเท้าหายไปหา
ไม่หายครับมันอยู่ข้างล่าง
อันนี้ยกนี่เด้อไปเด้อลูกยกไว้กันบ่ล่ะ
ขึ้นนะครับ
เบาเบาอยู่อันนี้
ต้นไม้เนาะต้นบ่ต้ากระจอกไก่ก็เว้ย
อ่ะครับครับจับจับตัวนี้ลง
มันหนักเด้อโยมโจมใส่กันเนี่ยมันหนักได้หนัก
เอาต้นนั้นนักบ่
หนักแข้ง
ได้พี่ก็มีอีกบ่เอ้ย
ฮะ
พี่ก็มีอีกบ่
นี่
เห็นบ่เลยนี่
แม่นมัดอันผุดทั้งผุดทั้งผุดทั้งนี้แม่น
สมมาพี่เพิ่นว่าถ้ารถสิบล้อมาก็เต็มแล้วเนาะ
แม่น
อ่า
แม่นน่ะล่ะ
อ่าพี่อยู่บอนอันอันนี้ต้นไม้เลยบ่ครับหรือว่าจังได
แม่น
โอ้มันยังบาทนี่กองเปื่อยบาทนี่มาบ่แซนตัวนี้ตัวนี้มาหามตัวนี้
หนักบ่
หนักเลยตัวนี้
โอ้
มีแต่ภูเขาไฟนี่
ภูเขาไฟบ่
โอ้ท้าทาย
เห็นบ่
นี่บ่ภูเขาไฟ
จังว่าเนี่ยบายซื้ออุ่นๆเถอะ
ภูเขาไฟ
ไม่ตายจะเห็นลมน้ำหนึ่งกว่า
โอ้โหข่อยบ่ได้ถือส่งมาทำรอกนี่เอาขึ้นแจนี่
ไม่เตะแน่หรอ
ปึ๊บอาซ่า
เต็มเพียงเลยเพื่อนอะไรเลย
ต้นไม้เนี่ยต้นไม้
แซ่บภูเขาไฟของแท้
ของแท้เลยตัวนั้น
มีของแท้ของปลอมอีกดิบ่ใช่ด้วย
อู้นักเก็ตเลย โอ้ดีนะ ต้นน้อยๆแต่ว่า โอ้สองต้นสองต้น
กระต๊อบน้อยด้วย
เดี๋ยวนะ
โต๊ะโต๊ะแค่นั่นล่ะ
กันปลูกเนาะแค่
เตียงอันที่บ่แซนซื้อให้ค่ะบ่
นั่นแล้ว
ก็ยังดีคือเก่าหั่นแหละ
บอกแต่ว่าบ่มีไผยกออกมาให้ที่ล่ะ
บ่
ไปถึงมาผีกันไว้มากินอันนี้พูดละเม็ดแก่นี้กัน โต๊ะสบ้า
เด้อระวังเด้อ
อย่าได้เอ้ยเอ้ยบ่อยากได้ช็อตปานใดตัวตกนี่
แล้วเนาะ
ตอนมาลาวคือว่าขาเข้เมื่อแห้งแล้วเนาะ
ไป
ขึ้นไปทางโตปลูกทางโตอันหมากเรียบร้อยเนาะ
ขึ้
นได้ขึ้นได้
ขึ้นก้อนเด้อไปไปขึ้นก้อน ไปให้ผู้น้อยขึ้นก้อนผู้ใหญ่ขึ้น
ผู้ใหญ่ก็ขึ้นหลังวะ
เออ
เอ๊ะ
เด็กน้อยนั่งโน่น
ดมอีตรางก็ไม่แห้งแล้วบ่ตา
นี่กันแล้วนี่เนาะ
มะพร้าวน้ำหอมมาเนาะ
บอกต้นหมากๆเด้
ต้นหมาก
ต้นหมาก หมากต้อง
โอ้
สีดำบักติ้วก็เอามานี่
บักติ้ว
เออ
แม่นบอก
แม่นครับนี่บักติ้วครับ
บักติ้วเต็มเลยนี่นี่แน่
ขาวนี่แหละว่าแม่นติ้วแดงเด้
โอ้แล้วก็หมากมังคุดอีก หมากมังคุดคือหมากหวานเนาะ
ไปไปเดี๋ยวไม่
ไป
ไปเนาะ ขึ้นขึ้นสามีขึ้นไว้ขึ้นว่า
<laughs>
โอ้ยเฮ็ดช็อตให้บอต้าหรือว่า
ชัวสิงเหรอวะเอาสิป๊บเหรอ
คนหลายแล้วปุ๊บเนาะไปไปแล้ว
ไป เปิดพี่บ่ขึ้นบ่ครับ เออพี่เพิ่นว่าบ่มั่นใจเช้าบ่ได้บ่นี่
นี่มาจีดมาเบิ่งนี่ ของแท้ ภูเขาไฟของแท้
โอ้ยเนาะอยากให้มาเรื่อยดิเนาะ
มากินทอดเรื่อยแล้วเนาะ
แม่
เอากินกันกินมั้ง
เอาละเคยอยู่นี่
กินบ้าง กินบ้าง กินบ่เบิดเอาอันหน่อยก่อนก็ได้ ลองอันหน่อยเด้อแซ่บคือหยังนี่เอาแสนเอาแม่ กินโลด
มามา
เพื่อหาเพิ่นอยากกินน้ำเด้ในกล่อง ของไฟของแท้อ่ะน้องสะใภ้ไว้
พี่น้องเนาะ มามามา อ่าตัว แซ่บแซ่บแซ่บไปหน่อย
อ่ะแบ่งกันเด้อนั่นเด้อทางผุ่นน่ะ
เนาะ หอมกลุ่ม
อันนี้
กลุ่มเนาะ
อ่ะไอ้หลานน้องสะใภ้คือกันนั่น
เออ
แม่น้องด้าซิมเบิ้ง
น้องชุบไผ่เอ้ยทั้งสองคนนี่ก็เบิ่งนี่ช่วงชิมักอยู่เบิ่ง
บ่บ่ค่อยมักเลย แบบสุกเลย
แบบ
บ่คือเขาซื้อ
คือไปเฮือนบ่สิง
พี่ต่ออันนี้เฮามาตอนเช้ามันยังแข็งๆอยู่นี่มันนิ่มไหมมันในโหลด
อ่า เบาสิงมันปุ๊บบ่ไหวเด้บ่ไหวเด้เราอ่ะ
เมาเมาดิ
เมาเมา
เมื่อแต่ทายว่าต้องกินดอกหน้า
เบิ่งอยู่ว่าว่าสิจักตอนเนาะ
เขาเขากินเบิดก่อนแล้วมันแสบเขาก็กินแล้วพวกเขากินเนาะ
กินเมื่อไร
วันนี้เบิ่งคือได้หลายลูกอยู่นะ
เฮ้ยว่าว่า
เพิ่นก็สิคือว่าเจ้ากินรสอันแก่ข่อยสิเอาเป็นหน่วย
ไม่คือทันอีกแล้วอาจารย์
แต่ก็จริงก็ว่าเล่นเนาะ
เจ้ากินเป็นรสอันแก่เจ้ายัน
เป็นจังไดเป็นจังไดคือกันกับบ้านเฮาอยู่บ่
แซ่บบ่บ่
ใช่ป่ะ
หือ
แซ่บเนาะ
แซ่บอยู่กินกินคือแซ่บๆไปนะน้องด้า
โอ้ยอีหลีล่ะ
อ่า
แซ่บอยู่
อ่ะลองอยู่แต่เฮาเอาบ่จิต
เอากินเลย
คนเครื่องเอา
คนเครื่องบ่
เงาะเงอะนี่
ครับ
โอ้คนเครื่องดีนี่
โอ้ยใหญ่ครับเลย
เอาแม่แม่
เนาะเอาบ่บ่สิโอ้ยกระบาบมือบอกว่า
ตั้งไว้ก็ได้ตั้งนี่
ไอ้
ตั้งไว้ก็ได้
เขาใหญ่แล้วบาดนี่เนาะ
เอากิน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 
เอากินก่อนกินก่อน
กิน
เอาดี
เหลือเหลือกินแล้วจังเอาเมื่อ
บ่ยากดอกบัดนี้มันเบิดอะไรเอื้อยท่านอืม
โอ้นิ่มเนาะคักเนาะ
แซ่บแซ่บ
แต่ว่ามันมันตอนเช้านั่นตอนเช้านั่นซื้อนั่นมันยังบ่นิ่มปานนี้มันอยู่ในรถไงมันอบกินแล้วก็เซ็ตกระโปรงน้องด้านี่แหละบอกมันแมนเนาะ
บัดพ่อแบงค์ได้ล่ะ
แม่นอยู่
พ่อเผาหมักถั่วกับ
อืม
ยานแบบมาลอย
เออกินเพื่อเด้อจะอายเด้อ
อืม
เออบักทุเรียนมันก็จังหลายกว่านี้น่ะ
อ่าบ่บ่ตาบ่ตา
บ่
อยู่กับบ้านบ่วะ
เห็นเห็นเห็นรถคือจอดไว้ไกลอยู่นะก่อนเลย
เราอยู่เสียใจรถจอดไกลโพดเบียกม่วงงามก็ได้อาจารย์
อืมเนาะ
แกงคนมาได้
หมอหมอจอเลยครับผมว่า แต่คือน่ะที่เก่าน่ะอยากนั่นแน่เนาะรถไปบ่ได้เลยครับแม่
แมนแมนแมนบนเก่ารถ
ผมเลยคิดว่าเฮ้ยรถพี่เป็นค่าบ่วะจอดก่อนจอดก่อนหน่อยอืม
มาได้ไปเลย
ไปเลยเลย
เพิ่นยังว่าอยู่ว่า คือขับไปแท้
อืม
ไปมาสั่นมุดไปมุดไปทางโค้งกระแซงมันมีอยู่เสมอแซงทางโค้ง
แม่บ่ตา
บาเชนนี่คนลุกตลอดนะครับ
นางน้ำนี่ย่านได้ครับ
หมุนอย่างเดียวเลยดิ
มุนอย่างเดียวทางโค้งกระแซงไอ้ไอ้กระกระแซงเข้าไปบรรหาเขาตำกับว่าเขาผิดเด้อมันบอกว่ามันผิดเด้มันไปแซงเขาทางโค้งอ่ะ
เมื่อกับสรุปลุงคุมหันตามหลังบอเชนมานั่นก็ได้
โอ้ยคุ้มหลายภาษา
คุมร้ายบ้านเฮาเลย
น้องดาเอาปลาไปปล่อยเด้ออยู่หันนั่นคุ้มบักล่านี่จับปลาขอนอยู่ในหน้าน่ะเอาไปปล่อย เนาะ
อืม
เอา
เดี๋ยวน้องด้า
ยังอีกเอาลองกินนี่เบิ้ง
น้องด้าบ่ไหวแล้วบ่คือปล่อยแหละ
อืม
บ่เคยกิน
มาบักทุเรียน
ไม่ต้นเลยไปจักเนาะ
อันนี้เด้ที่น้องดาว่าบ่บ่เคยกินคือกันเนี่ยเอามาลองซิมเบิ้ง
อืมลองเบิ่งดู
อ้าวนี่เห็นบ่
ครั้งแรกไปจักน้องด้าถือเฮือน
แม่น
บ่
แต่ละคนนี่เบิ่งอยู่นะเบิ่งถือน้ำมืออยู่โลอยู่
เอ้ยเนี่ย
เอ้ยก็ให้กินครั้งแรก
อ่าเบิ่งอันทำน้ำมือยังต้นๆอยู่เลยแม่โลดว่าอยู่
ที่ละมันอับมันอับเมื่อนี่บักกล้องกล่องมันมันอับอับจนเน่า
เพราะว่าเฮา
บ่มันฮ้อนนะครับ
มันฮ้อนเนาะเฮาเต็งกันมันฮ้อนนะ
อ้าวได้ให้อ้าย
มันก็ตัวแนวกินมีแต่ขนมเขียดเคี้ยวกินเมิดบ่ล่ะนั่น
อ่ายอมแล้วยอมแพ้แล้วยอมแพ้แล้ว
เคี้ยวกินบ่เป็น
แต่ละคนยอมแพ้เนาะ
เอ้ยเขียดเคี้ยวกินบ่เป็นนี่แหละล่ะที่บ่มักของแพ้แม่สิบ่ได้เปลืองเงิน
ว่าเออยากไปหาเนาะ
ให้กินแต่หน่วยบักบกแล้วก็พอล่ะเนาะ
เนาะผ้าปอกๆแล้วเนาะง่ายสุดเลย
นิ่มๆแล้วนี่ใครเนี่ยเนาะแขงโคโลคือคืออันชื่อเพื่อนว่าโอ้ยดึกกับโปะโปะโปะ
มันก็เป็นบางหน่วยได้บาทนี่มันก็บ่แม่นว่าสิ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 ดีหมดทุกหน่วย
โอ้นี่แข้งผมชื่อ
อันนี้อยู่ไทยนั่นถือได้อยู่นี่โลเท่าไหร่
อ่าสามโลร้อย
เอาคือกัน
เอาแต่ว่า
บางเจ้าก็สามโลร้อย
แต่ว่ามันส่วนหลายแบบตัวตัวเสียหลายกว่าเนาะแข็งๆมันป่นนะครับ
มัน
จะมาเน่าไหมเปลือกแข็งๆข้างในคือเน่า
โอ้
แซ่บแซ่บ
กลัวมันสิบ่หอดมันก็เป็นกระดาษ
เนาะอีเล่บัดนี้
อยู่ตึงก็ได้แหละ
เอ๊ะทางนั้นยังแค่อยู่โอ้ยเนาะ
เบิ่งสิหาหยังน้อให้บ่าวจิตอยู่ไสบ่บาบ่ได้ละล่ะบาท
บ่เป็นหยังได้กินทุเรียนแล้ว
จำกล้องบ่ได้ละบาทอยู่ไสบ่
หลายกล้องช่ำเนาะ
โอ้ยบ่ว่าน้องดาบ่มีมีด
นะชมมาเพื่อนว่าฉันเอารถสิบล้อมานี่ก็เต็มนะรถสิบล้อนี่
บ่มีหยังแกบ่สิขนของให้นะบ่าว
บริทางถือมีดมาเนาะ
อันนี้อันแบตเตอรี่ยนไถผมเด้อเอาไว้ให้พ่อไถ
อืม
บ่าวจิตเพิ่นไปร้านดอกเพิ่นใส่อยู่บ่มีหน้า
อ่า
เอาไว้ให้บ่าวแสนดอกอันนี้ให้บ่าวแสนเอาไปตัดผมให้ลูกเด้อ
โอ้ครับครับ
แบ่งกัน
หลายครับ
คนละโตได้แล้วจังได้แล้วจะสิแก้ได้ของเครื่องมันก็คือกล่องใดเป็นกล่องใดเด้อเพราะว่าส่งมาจากกรุงเทพเลยน่ะนะ
ถามมาแต่ญี่ปุ่นเลยเนาะมาแต่ญี่มาแต่ญี่ปุ่นนี่คือลงลงกรุงเทพบ่เอ่ย
ลงกรุงเทพ
โอ้
พัก
อยู่ญี่ปุ่นก็อยู่เป็นรัฐที่กันบ่
ฮะ
อยู่เป็นแบบเป็นรัฐเอ้ยเป็นรัฐที่กันบ่
อ้าวบ่
บ่ไหวเลย
เป็นเมืองแบบไรครับ
หมายถึงว่าอีหยังเนี่ย
แบบแบบเอ้ยอยู่ประจำเลยแม่นบ่ครับ
แม่น
อยู่ญี่ปุ่น
แม่นมันก็เป็นเมืองเลยนั่นล่ะเป็นจังหวัดเป็นอำเภอคือบ้านเฮานั่นล่ะอันนี้บ่แม่นผาเก่าได้นี่อันนี้ผาใหม่
เมืองญี่ปุ่น
เขาไอ้ที่พวกกะเลียงแถวลาดบุรีเขาเจ้าตำมันนะเขาเอาบ่แม่นบ่เด็ดท่อมือ
ท่อมือ
ตามมือแบบเข้าไป
ท่อมือ
แนมแนมเบิ่งเพนก็คือสินิ่มอยู่คือสิเป็นผาย
ใส่ดีนำ
อันนี้เพิ่นไว้เฮ็ดหยังก็เอ้ย
อันนี้
เป็นเชื่อบ่
อันนี้พระสินได้นี่
เป็นชิ้นบ่
แม่นบ่ท่านได้หยิบให้แม่น้องดาไปเฮ็ดเอาไปหยิบเอา
เขาต้องมาเขาต้องมาตัดใจ
ตำเองเขาเจ้าตำมือพวกกะเลียงอ่ะนะชาวเขาบ่ได้เสือผ้ามา
เป็นตาเพ่งแค่นอนเสียอะไร
โอ้โหน่าใจคือได้ดิ
คือ
เขาเลยเนาะ
โอ้แบบแบบแต่ละแต่ละบอนแต่ละชนเนาะ
แล้ว
เนาะ
บ่แสนใส่บ่ได้ดอกตัวใหญ่เขาก็ต้องมีแต่พ่นตัวคนตัวหน่อย
ช่วงที่ใหญ่แท้นี่ก็เอ้ย
เอาเย็นเย็นมัดเขาจัก
แม่นมัดเขา
บ่ได้มัดได้เขาใส่แบบโล่งๆ
โอ้โห
เขาใส่แบบตรงๆ
เลย
บ่บ่เห็นบ่
ใช่ใส่ก็ได้ครับ
อันนี้ของผู้ชาย
ผมคิดว่าแห้งช่วงสีใหญ่ๆคือบ่เชนนี่คือจิโมะ
ผมว่าได้อยู่บ่เสร็จ
อันนี้หยัง
ได้อยู่บ่
อันนี้ผ้าอีหยังนอนี่
เสือคือกัน
เสือคือกัน
โอ้เป็น
เออเสือบ้านเพิ่น
เสือลาย
เออเป็นม้วนนี่เนาะ
แม่น
เสื้อเออชนชนเผ่าเพิ่นบ่
นี่
เนาะ
กระเป๋านี่ของน้องดาใส่ได้บ่เนาะ
แต่ละพื้นที่เนี่ยนะ
นี่ใส่ได้บ่
โอ้ยันพอดีอยู่ตัว
เพิ่นก็แบบนี้เนาะเสือทั้งเพิ่นเนาะ
แม่น
กะเลียงบ่เขาเจ้าเอิญ
กะเลียง
กะเลียง
บ่คันเขาอยากเห็น
เฮ็ดถุงเพิ่น
เขาต้อง
ถุงเห็นบ่ถุงเป็นตาหักบ่
แม่นผมอ่าเห็นเห็นอยู่บ่เชนนี่
ถุงเป็นสะพาย
เห็นเห็น
เออ
เจ้าใส่
งามไปในแบบแบบนั้นเนาะชนเผ่าเพิ่นเนาะ
จังถุงมีหลายอยู่
เอองามเนาะโอ้เพื่อสิเฮ็ดได้บ่ธรรมดา
กับอ่า
อ่าติดติดชายแดนพม่าเด้คิดว่าเป็นท่านของพม่าหลายกว่า
แม่เสร็จได้
ตำเอาเลยเนาะ
ก็ตำเอาเลย
งามเนาะมีลวดลายโอ้เดี๋ยวมันเพิ่นสิตำได้ก็บ่ธรรมดา
มันแห้งไปตำมืออีกเนาะบ่แม่นโรงงานอีกเพื่อสิได้ผืนหนึง
มีแนวป้ายนำเนาะป้าย
แต่เก่าบ่จิตแล้วมักพกมีดยาแล้วบ่เดี๋ยวนี้
อย่าถือมีดแล้วบ่
ยาแล้วแต่เก่ามักพกพกมีดได้เพิ่น
ไปหาคนมันกันสิเนาะมีวะ
อ๋ออันนี้โซลาร์เซลล์เอามาแปะนี่ก่อนซ้ำซ้ำสิได้ใส่ละบาวแสนเฮ็ดเป็นบ่นี่
ได้อยู่แล้วได้
มันก็
เดี๋ยวก็
บ่แม่นพังบ่ได้
เขาก็จะแก้ได้ก็ประกอบ
ลองเฮ็ดเบิ่ง
โอ้หาบ่
หาความอักเสบ
แม่นบ่
หาความวัดเนาะ
ลองเฮ็ดเบิ่งมันมีสามอันตัวเฮ็ดเบิ่ง
ได้อยู่แล้วเนาะ
น้องด้าป้าแกบ่ได้นี่แหละ
มีมีดบ่น้องด้าบ่มีมีดสักที
บ่จิตบ่ได้พกอีหลีบ่
มีเด้
โอ้
มีแต่กุญแจ
เออบาดเอาบัว
ของน้อยแต่กระทัดรัดเด้
แล้วบ่าวจิตใจระทึกเลยนี่
อย่างนี้เนาะ
ใส่เนาะหอด
อ๋อห้าร้อยวัตต์บ่ได้บ่จิต
แหง
ห้าพันบ่ห้าร้อยเบิ่งดู
ห้าพัน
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 บ้านเฮาก็มีแต่สองร้อยเนาะ
สองร้อยวัตต์ร้อยหกสิบร้อยแปดสิบ
โอ้
อันนี้เครื่องนึงรู้สึกว่า พันพันกว่าบาท
บ้านเฮาใหญ่แต่กล้องซื้อเนาะอันนี้โอ้
เอ้าคือจังอันใหญ่อยู่เด้ที่ว่าเอาไปให้ไอ้ นุ่มอัน
ใหญ่แต่ว่ามันมันหน่อยวัดอะนะครับมีแต่สองร้อยวัตต์อันนี้มันเป็นเป็น
ห้าพันแล้วเนาะ
ห้าพัน
วางคักเนาะ
วัด
กล้องบ่กี่ใหญ่แต่ว่าอยู่บ้านเฮาน่ะ
โอ้คำว่ามาบ้านเฮานี่จากจากพันหนึ่งมีแล้วสักสองสามพัน
ระวังเด้อน้องว่า
แต่ของบ่สิงยังหายดอกเนาะ
เฮาเฮาบ่ทันนั่นน่ะอยู่แล้วเฮาติดก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมัน
เสียเลย
โอ้เรียบร้อยแล้วเลยไปสิน่ะ
เนี่ยนี่เนี่ยเอาไปง่ายเนาะ
โอ้โห
อันนี้ต้นเต้นทักกะลีเนาะ
เอาเอาพี่น้องเนาะสิเฮ็ดเป็นลายคลิปเอาถ้าเฮ็ดคลิปเดียวสิยาวสิยืดได้นี่เนาะ
ยาวดีนะ
เอาจังไดก็คลิปนี้ก็จบซำนี้เด้อพี่น้องเด้อเอาอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทองเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะเอาสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เสียไฟเข้าไปมัน